พาพี่น้องมาโคกมาป่า แต่ว่าวัดอยู่ไกลเนาะ แต่หอมมาจะส่งหลานเลยแวะมาให้พี่น้องฟังคำเทศน์คำสั่งสอนจากพระอาจารย์นำเนาะ แต่ว่าเมื่อกี้ได้เห็ดสี่ห้าดอกเนาะ <laughs> แต่ว่าวันศีลวันพระเรามีเวลาเราก็ค่อยซื้ออาหารการกินฝากคนแก่คนเฒ่ามาเนาะ ตอนเช้าๆ เราก็สิยากกับหลานเฮาเนาะ เพราะว่าหลานนี่ก็หอมยังน้อยอยู่ ยังรับผิดชอบตัวเองบ่ได้เนาะพี่น้อง ต้องดูแลเพิ่น แล้วก็วันศีลวันพระเฒ่าแม่เราก็สิเป็นผู้ย่าง เป็นผู้เข้ามา แล้วก็คือเราอยู่นาเราก็สิมาวัดทุกวันศีลวันพระประมาณนี้เนาะนะคะ วันธรรมดากะบางเทื่อยายหอมกะฝากเพิ่นมาเนาะพี่น้อง แต่ว่าวัดอยู่อาณาเขตบริเวณนี้นะคะ เฮาย่างเลาะไป มาเลาะป่าเด้มื้อนี้ เพื่อเฮาสิพ้อเห็ดเผิ้ง เห็ดได้เห็ดเผิ้งสองดอก แล้วก็เห็ดนาแลเห็ดกอสามสี่ดอกพี่น้อง สิไปจักโคกบุจั่งสิได้เห็ดตื่มเนาะจั่งสิได้แกงเนาะอ่ะลองดูลองดูเนาะเผื่อจะเจอ แต่ว่าเมื่อกี้นี่ก็เจอไปห้าดอกนี่แหละสามสี่ห้าหกดอกหกดอกเนาะแต่ว่ามันเป็นดอกบัวใหญ่เนาะมันบ่ทันออกพี่น้องมันฝนมันถิ่มช่วงเนาะก็มีแต่มาย่างป่าซื่อๆเพื่ออ่าเจอเนาะก็ได้สี่ห้าดอก แต่ว่ามันเป็นเอ่อจังหวะใดที่ยายหอมบ่ได้ถ่ายเนาะก็สิไปเป็นเอ่อคลิป short เนาะย้านภาพมันซ้ำนะคะ เพราะว่าเราก็ไม่มีคลิปจะลงเนาะเราก็เลยมาเดินเอาคำสั่งสอนของหลวงปู่เข้ากล้องด้วยเนาะนะคะก็ไม่ได้เตรียมตัวพร้อมเด้พี่น้องนุ่งกางเกงก็นุ่งกางเกงขาสามส่วนเนาะเอาแบบถือกล้องพายบากพายกล้องใส่บ่าแต่เป็นหยังคือเปลี่ยนค่ะพี่น้องมีแต่ห้อยไก่มาเคลียร์เอาฟังคำสั่งสอนของหลวงปู่ไปด้วยก็แล้วกันเนาะเดี๋ยวยายหอมจะเดินไปฝั่งโน้นมันเปลี่ยนคักแล้ว <laughs> เพื่อสิมีเห็ดตะไคร้เนาะเห็ดไข่มันเคยออกบริเวณนี้เป็นบริเวณของเห็ดไข่แต่ว่าฝนมันก็ตกอยู่เรื่อยๆอยู่เด้มันก็บ่ค่อยออกเห็ดนี่พี่น้องนี่อันนี้คือซากนี่นี่นี่เจอแล้วแต่ว่าอันนี้คือซากซากที่เขาเน่าไปแล้วนี่ก็เขาเขาโดนฝนจนเขาเปียกแล้วเอาบ่ได้ดอกพี่น้องโดนฝนจนเปียกเบิดละ ไม่มีคนเห็นเนาะ ยุงก็หลายหลายเด้ <laughs> แต่ว่ายายข้าวหอมก็อยากได้คลิปเนาะ ก็อยากได้คลิปเดี๋ยวเดินเข้ามาเลาะเบิ่ง เอ้า นี่เด้พี่น้อง นี่นี่ นี่ นี่ เห็ดหน้าขาวน้อย เอ้า ค่อยๆหาไปเนาะพี่น้องนี่ อยู่ในกระเป๋านี่เด้ <laughs> กระเป๋าพาย นี่อยู่ในกระเป๋าพายนี่ ได้ห้าหกดอกแล้ว นี่ ดอกน้อยมันติดมาดูสิ เนาะ เอามาเติม เดินไปเรื่อยๆเนาะ มันสิเป็นแปนมันจะแบบว่า ออกห่างๆนะพี่น้อง มันจะออกห่างๆเนาะ มันไม่ค่อยมีนะ คือเขาเริ่มเก็บ เขาเก็บทุกวันนั่นแหละ จนมันไม่มีจะออกแล้วเนาะ เฮามาตอนส่งน้องหอมไปโรงเรียนแล้ว กลายเป็นว่า อ่า เขาเก็บไปหมดแล้ว เราค่อยมาเนาะ แต่ถ้าไปใกล้วัดเกินไปก็ไม่ได้เนาะ หลวงปู่กำลังจะเทศน์อยู่ เพราะว่ามันเป็นอาณาเขตอยู่ติดกันกับวัด แต่ว่ามันจะมีหมาเนาะ เราไปเว้าเสียงดังบ่ได้ หมามันสิตื่น <laughs> เอาก็เอาฝากพี่น้องเล็กๆน้อยๆเนาะ เอาคำเทศน์หลวงปู่เข้ามาในกล่องพอให้พี่น้องได้ฟังนำจักหน่อยเนาะนะคะ นี่นี่เจออีกแล้วพี่น้องนี่นี่ เจอแล้วเจออีกแล้ว มันก็สิเก็บไปเรื่อยๆนี่แหละพี่น้อง มันบ่หลายดอกแต่ว่ามันอยู่ห่างๆ แต่ว่ายายข้าวหอมอยากอยาก มีเห็ดปวกอยู่หั่นสี่ห้าดอก ว่าสิไปแกงใส่กันแต่เห็ดปวก ก็เลยมาเก็บแล้วไปหาผักติ้วมาแกงใส่เนาะ จักดอกก็แซ่บเด้อคันคิดอยากพี่น้อง เก้าดอกสิบดอก รวมกันนะอยู่ในกระเป๋านี่ประมาณ เจ็ดแปดดอกเก้าดอกนี่ละ อาจจะสิบอยู่แต่หันดอกน้อยน้อย <laughs> แต่ว่ามันอร่อยเด้อเห็ดป่านี่ ของอยู่ในป่านี่มันแซ่บพี่น้อง สร้างมาพ้อเห็ดปวกแท้ บางปีเด้อพี่น้องเห็ดปวกนี่สิขึ้นเป็นยุ่มเป็นยุ่มเป็นยุ่มปีนั้นยายข้าวหอมได้เอากะลังมาใส่เด้อปวกดอกใหญ่ๆน่ะแหม เห็ดปวกจิกแหมพี่น้อง ออกเป็นหมู่เลยแหม แต่ว่าโดนแล้วล่ะหลายปีผ่านมาแล้วนะคะ หลายปีแล้วเนาะ เฮาสิไปเบิ่งอยู่บ่แต่ว่าหมาเห่าเด้อล่ะคันไปโซนนั้นเนาะ ตอนนี้ก็ยุงเยอะมากเลย เอาไปถามร้านค้าเนาะว่ามีกอยไหม จะทากันยุงเข้าป่าว่าซั่นเบิดเพิ่นว่าบ่ได้เอามาเพิ่นว่า คือบ้านเราเขาไม่ค่อยใช้ บ้านเฮาเขาเจ้าเป็นแบบว่า ทุยลุยทุ่งไหมพี่น้อง ไปไสบ่ได้สนกันกับอันยากันยุง <laughs> ประมาณว่ายุงกัดข่อยบ่เข้าดอกอิหยังประมาณนี้เนาะ แต่ถ้าเขาออกนะบริเวณนี้นะสิเป็นเห็ดไข่ดอกเขียวๆเลยเด้พี่น้อง แต่ปีนี้ทำไมมันห่างจังเลยอะหรือว่าเขาเก็บไปหมดแล้ว มีไก่เคียด้วยนี่พี่น้องนี่ห้อยไก่เคีย เขาอาจจะเก็บไปแล้ว เฮามาเห็นแต่ดอกที่มันหลงเหลือจากตาจากมือเขาเนาะ เพราะว่าเฮามาตอนส่งหลานแล้ว มันจะสวยแน่เนาะ บางคนเขาเจ้าเก็บไปขายเด้พี่น้อง บางคนก็มาไต่ไปขายเด้ แต่ สามสี่ทุ่มห้าทุ่ม เขาเจ้าก็ไต่ไปขายเด้ นี่บ้านบ้านหลังนี้หมามันดุนี่ บ้านเขาเจ้าอยู่ติดวัด เขาเจ้าสิมาเก็บแต่ดึกๆ เขาเจ้าก็เก็บเห็ดขายเนาะ อ้ายบ่มี เฮาสิไปโซนพุ่นดอกพี่น้อง ไปเบิ่งป่าเห็ดเผิงลองเบิ่งเนาะ เพิ่นบอกให้เฮาอยู่แบบพ้นทุกข์ บ่ให้คิดหยังหลาย เฮาก็สิได้พ้นทุกข์เพิ่นว่า แต่ว่าหมาน่ะสิ แต่ว่ายายเพิ่นมาเกลี่ยข้าวหมาเด้ กระรอกตัวหนึ่งมันสิแล่นไปแล่นมาอยู่นี่ ยายเพิ่นมาเกลี่ยข้าวหมาเมื่อกี้นี่ เจ้าของป่าเจ้าของดอนเพิ่น เจ้าของหมา คือเพิ่นเป็นแม่ออกวัดเนาะ เฮาย่องไปเด้ หมามันสิเห่า หลวงปู่เพิ่นเทศน์อยู่ เดี๋ยวยายหอมยับออกไปไกลๆเนาะ มันอยู่ใกล้วัด เฮาก็เพิ่งจะมาแต่ส่งหลาน มาจังหันบ่ทันเพิ่นดอกพี่น้อง นอกจากวันพระ หรือวันสำคัญจั่งได้มาเนาะ อันนั้นก็จะทำบุญด้วยวิธีอื่นนะคะ ซอย อ่า กฐินผ้าป่านะคะ พระเณรไปแบบนั้นนะคะ บ่ค่อยได้เข้ามาใส่บาตร เพราะว่ายายหอมบ่ได้เสียบข้าวเหนียว เสียบข้าวเจ้า ทางบ้านเราเพิ่นจะนิยมเอาข้าวเหนียวใส่บาตร ยายหอมบ่มีข้าวเหนียวนำเพิ่น มีอยู่แต่ว่าบ่ได้นึ่ง ว่าง่าย <laughs> ฟันบ่ดี มีแต่หุง อ้าวพี่น้องป่านี่เคยมีเห็ดก็บ่มี เอาได้แล้วล่ะเจ็ดแปดดอก เอาพอได้แกงส่ำนี้ก็เอาเนาะพี่น้องเนาะ พอได้มีคลิปส่งงานเนาะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ